สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องมีนาสกายนะทุกคน แต่ว่าเราชอบแมวเรา เขียนว่า ปณิธารักแมวน้อยอย่าลืมไปกดติดตามเราด้วยนะ ทุกคน นี่เราได้เพิ่งได้มาเมื่อกี้ ทุกคน บอกเลขมาเลยนะ ใครได้เราก็จะไปกดใจ เอ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ขออนุญาตพูดผิดด้วยนะ ขอโทษด้วยนะ ขออภัยนะ ใครใครได้ใช่ไหม เราจะไปกดไลค์ แล้วก็ ให้คนนั้นน่ะ คนที่ได้พิมพ์ต่อมา แล้วคน ที่ไม่ได้เหมือน เหมือนแบบโยนมาแบบเนี้ย แล้วไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละ เราอ่ะ จะให้ทำเหมือนคนที่ได้ เราก็จะไปกดไลค์เหมือนกันเนาะอืม นี่เราจะเอาเลข อะไรดีนะ นิดหนึ่งนะ เราขอเอาเลขอืม เลขสามละกันนะมา มาเริ่ม คิดว่าได้ไหม คลิปนี้ขอประมาณยี่สิบไลค์เนาะ มา หนึ่ง สองสามไม่ได้ เออบ๊ายบาย โอเค ทุกคนกดไลค์มาให้เราสักหนึ่งไลค์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ ขอ ขอให้ทุกคนกดไลค์ให้เราก็พอแล้วเราก็จะมีความสุขเนาะ ขอให้ทุกคนกดก็พอแล้วก็มีความสุขกี่ไลค์ก็ได้ แต่ไม่เอาศูนย์ไลค์นะ ว่าเราไม่ชอบ อะไร ฝากติดตามเราด้วยนะ โอเคทุกคน บ๊ายบาย คอมเมนต์มาเลยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะลงแล้ว บ๊ายบาย บอกมาเลย